สวัสดีครับวันนี้ทนายโนบิตะมาเยี่ยมบ้านนะครับมาแวะทานข้าวที่บ้านนะครับ
มันยังไม่รู้ว่าพี่ ทนายมาเนี่ย
ก็ตำรวจเสียบไง
มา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 
เดี๋ยวทานข้าวก่อน
ก็โง่เลย มึงไม่ต้องไปพูดต่อหรอก ต้องพูดต่อหรอก อืม
เบาเลย
นักข่าวหลอก
ไม่เป็นไร
เนาะ
ใครพูดใครพูด
กินก่อนเด้อมา
ชีวิตก็ตีเลย
โอเคแล้วพอแล้ว มันพูดคำเก่าวนนะครับ รูปละ
มามาโอเคมากินข้าวกัน เดี๋ยวข้าวมันจะเย็นหมด
กินข้าว
โอเค
ข้าวเย็น
มันเป็น
โอ้โห
ไปพี่ไปหน่อยพี่
โอ้โห ปอทก็มา โอ้โห
อืม
ตลาดใหญ่
เสียงตุ๊กแก
ของโดด
แกเหรอ
อืมตุ๊กแกโดด วันนั้นคอยนอนเสียงมันโขกแมงกกกกกอยู่บนนี่ เอาแบตส่งไปโอ้แมงเต็มปากอยู่
จ้ะ
จ้าเอาเลย
มันไม่จะอุ่นเลย
แอดมินเอาตกลง save หรือไม่ save
ค่ะทนายนนท์นำบิมาแวะหาค่ะ
นาบิหรือบิตะ
โนนาโนนาบิ
โนบิตะ
อืมเขาจะถืออุ่นละ
มันเย็นอยู่บอกโคก
เย็น
โอ้โห
ใครเป็นผู้เสียหายล่ะ โอ้โห
อืม
ก็เราเราเป็นผู้เสียหายต้องเสียบเช็คดูได้ว่าแล้วเช็คหน้าร้อยเวรไง
ไม่ก็แค่เรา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 ก็แค่บอกบอกบอกวิธีอ่ะเหมือนเหมือนช่วยร้อยเวรเขาหาพยานหลักฐานแค่บอกวิธีร้อยเวรก็เห็นด้วย ถ้าร้อยเวรเขาเห็นด้วยในการที่จะได้มีหลักฐานใหม่ก็โอเคก็เอาเอาเอาซิมมาใส่อย่างนี้สอนร้อยเวรทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้จบแล้ว โอ้ยเหี้ยเรื่องแค่นี้มันไม่ต้องพิสูจน์กองพิสูจน์หลักฐานมันบ้าป่ะไอ้เหี้ยเอาซิมเสียบโทรศัพท์แม่งโหลด ไม เอ เอส แม่งก็ขึ้นเลยไอ้เหี้ย
ตายไปกินข้าว
เอามากินข้าวมากินข้าว
กองพิสูจน์หลักฐานนั่นห่า
มันมันจะเย็น
คนโง่พูดแล้วพูดแล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไงไปกินข้าวพี่กินข้าวด้วยกัน
ตายตาย
เอาเลยครับ
กินเลย
เดี๋ยว
มามามา
ขออนุญาตล้างมือนะ
ถึงงานบนบ้านเด้อ
ไม่ไม่ต้องฟังมันฟังมันแล้วเนาะ
ในห้องน้ำไปได้น้ำข้างนอกบ่หลายเด้อ
ห้องน้ำครับนาย
ล้างในห้องน้ำก็ได้
ล้างล้าง
เออแล้วแต่เจ้า
ได้ได้ได้
เป็นถังใหญ่ครับ
แต่บอกว่าเปิด
มันไม่ไหลตอนนั้นอ่ะบ่ไหลตอนนั้น
แล้วมันก็
บ้าเรื่องโอ้โหเรื่องหาพยานหาไอ้นี่แค่นี้มันจะโอ้ยมีอะไรปอทงปอทบ้าบอคอแตก
ถ่ายเสร็จมือเฮาอยู่สาวพูด
เออ
อ๋อแล้วให้ อันนี้ผมไม่ต้องพูดนะเฮียพูดเลยนะพูดกับพี่เลย พูดด่าเลยนะ
เออ
กินข้าวไปครับตอนนั้น
กินไปด่าไป
เออเออ
ถอนไลฟ์สดแล้วนะ
เออ
หลายสวนเด้อฝากช่องเลยเด้อ
เอ้าเราเราเสียบชาร์จได้ไหมเมื่อกี้เนี่ย
เหน่
ครับว่า
สวัสดี เอฟ ซี ป้านะครับสวัสดีครับวันนี้มาวันนี้มาฝากท้องกับป้านะครับ
แนะนำ
มาแบบไม่ได้นั่นหมายกันเลยเนาะ
มาแบบไม่ได้นัดหมาย
เลยอาหารเป็นหลักก็คือไข่
ใช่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  นะฮะ
ไม่เป็นไร ก็แบบ
เอ้ยทานข้าวอุ้ยข้าวเช้า มื้อแรก
ข้าวเช้ามื้อแรก
ขอบคุณมากครับป้าถอนขอบคุณมาก
อ่ะ
สวัสดีครับผม
ได้มาเฮือนหนูแล้ว
สวัสดีทุกทุกท่านสวัสดีทั้งสองช่องเลยนะครับวันนี้ อ่า เรามากินข้าวที่บ้านกกอกนะจ๊ะ อ่า มาโดยไม่ได้ทันตั้งตัวนะครับ
ของแซ่บของแซ่บเลยเนี่ย
อันนี้ผักกระถิ่นมาด้วย
ได้
ลุงถิ่นมาแล้ว
จ้ะ
พอดีได้คลิปพอดีเลย
ครับ
ลุงถิ่นมา
จ้ะ
อ่ากินข้าวกินข้าว
อุ้ยเดี๋ยวขอแบ่งขอแบ่งข้าวได้ไหมผมกินไม่เยอะมามา
ปะยานแต่เจ้าบ่อิ่ม
โอ้ยผมหิวจนเกินคำว่าหิวแล้วป้า เพราะว่าตอนนี้คงมีคนเดือดแล้ว เออ
ไปกินหน่อยปะนั่นบอก
เหมือนกับเราวางระเบิดไว้อะแล้วมีคนมาเหยียบกับระเบิดแล้ว โอ้ my god ติดกับดักแล้ว
พัดผักกูดได้นี่ต้องคอยไปเก็บหวานนี่
อืม
เดี๋ยวมีเงือบ
เดี๋ยวมีเงือบเดี๋ยวมีเงือบขู่เก่งแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวมีเงือบ
นอ
โอ้ยตรวจสอบเก่งไม่รู้อะไรก็
มากินข้าว
โอ้หิวพอดีเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มามาเธอมานี่
ครับสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
ครับ
มาเข้า
มาลูก
มามามานะเอาจานนั้นพอดีเลยนั่น
ครับ
นั่นนั่น
อืมอร่อยมากเลย
อืมกินตัวกินเยอะกว่า
กินตัวกิน
อันนี้แกงลูกเขียดเจ้าจะกิน
ออสออสบกฮวกบกฮวก
ลูกออนลูกออน
เอาเจ้ากินบอก
เอ้ยของมากแล้ว
อืมกินกับผักกระถิน
นี่นะครับ ลูกออสลูกออส
แกงลูกออด
อะไรกินเป็น
มกฮวก
อืม
บอกว่า
เจ้ากินเป็นบอก
เป็น
เอา
อืม
คนดูบ่นกินเป็นหมด
อยู่ไปเอาหน่อไม้มา
เอาเอาตอนเลย
อยู่หาย
บ่เมฆเด้
ไปดินแล้ว ยกของบ่
โอเค
ยกลงเลยนะถาแก๊สโอเคแก๊ส
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เออเมื่อย เอาเอาเอา
อืม อย่าบอก เอฟ ซี ได้เรื่องประเด็น ช่องไหนช่องไหนประเด็นเครื่องดับฟัง
อืม
คะ
พูดได้เลยนะ
ได้เลยพูดได้เลย
ฮะ จริงๆแล้ว จริงๆแล้วกะว่าเดี๋ยวโตทานข้าวเสร็จปั๊บจะได้กลับอุดมอุดรแล้วก็จะไปขึ้นช่องอ่าฝากช่องด้วยนะครับของ เอฟ ซี ป้านะฮะอ่าฝากช่องหิวแสง Channel นะครับอ่าตอนนี้เป็นเฮียเปียกช่วยด้วยแล้วนะฮะแต่ว่าพิมพ์หิวแสง Channel มันก็ขึ้นแหละนะฮะนะฮะอ่าฝาก เอฟ ซี ป้าด้วยครับฝากด้วยครับ
อย่าอย่าพิมพ์ฮอฮอนกฮูกอะถูกแล้วแต่ถ้าเป็นหอหอหีบ
ครับผม เฮียเปียกช่วยด้วยสะกดด้วยหอนกฮูกนะฮะอย่าไปสะกดด้วยหอหีบนะฮะ ถ้าสะกดด้วยหอหีบมันจะเป็นอย่างอื่นนะครับ
เป็นอะไรฮะ
มันจะไม่ใช่เฮียมันจะเป็น <laughs> มันจะเป็น นะครับ นะครับเป็นหอนกฮูกนะครับผม
โอ้ช่องของเจ้าช่องช่องหิวแสง
แสง Channel
โดยไปแล้ว หิวแสงเพราะผมหิวแสง
ตอนนี้ หิวแสง
<laughs> ทนายหิวแสงของจริง
ตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นอ่าเฮียเปียกช่วยด้วยนะฮะตอนนี้อ่าผนึกกำลังกับทีมอ่าเขาเรียกว่าตั้งเป็นอ่าตระกูลช่วยด้วยนะครับไป
คุยเลยไหม คุยเลยไหม
ใครเอ่ย
กับหมอปลาช่วยด้วย
อ้าว เอฟซีเจ้า
อ๋อสวัสดีครับพี่มีสวัสดีครับ
นะคุณตุ๊กติ๊กช่วยด้วยนะครับ
เห็นทักเขาพี่ทักเข้ามาหลังไมค์ใช่ไหม
อันนี้ก็ไลฟ์ใหม่เลย
อ้าว ฮัลโหลครับ
มาลูก
ปิดเสียงอันนี้แน่ครับคุยกัน
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรฮัลโหลครับ
เดี๋ยวบอกทิ้ง เอฟ ซี อยู่ตลอดเลยขอโทษครับ
อ๋อบริยิน
ไม่ได้ยินว่างหรือยัง
ฟังแล้ว
ว่างแล้วโทรมาสนมโทรหาเพิ่นว่
ตัดแล้วตัดแล้ว
อืมพูดได้ก่อนคำมิบซีเหรอ
า อืม
ทำดิสิ
ฮะ
แล้วแทนว่า
ฮะ
นางสนมบ่นางสนมเจ้าบ่
เอ้าสนม
เอาสองเมียเหรอ
เอ๊ะ
คนไหนอ่ะผู้ใดอ่ะนี่
เอาก็สนมไงชื่อสนมในช่องไง
ปุ๊บ โอ้โหสนมของหลายคนเลยสนมหมิบสี
เออนั่นแหละ
โอ้โหสนมสายลมสนมแองเจิลสนมโอ้สนมผมเยอะมากเลย
เออ แม่
อืม
นี่นั่งดูอยู่มากินข้าวเด้อมากินข้าวกับผู้บ่าว
เหรอโอ้โหสนมผมเยอะมากเลยในช่องอ่ะ
อย่าลืมฝากกดติดตามช่องเฮียเปียกช่วยด้วยแล้วก็ช่องทนายโนบิช่วยด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากรู้ประเด็นเรื่องไอ้กล่องข้าวน้อยค่าพ่อค่าแม่นะเครื่อง
อืม
จี พี เอส สีดำสีอะไรอะนะไปที่ช่องเฮียเปียกช่วยด้วยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนเนี้ยเขาจะอธิบายให้ฟังนะผมไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ผมแก่แล้วอายุผมก็จะ
อืมอืม อืม นั่นแหละ อืม
ห้าสิบแล้ว
อย่างดีนะที่มีผมอย่างดีที่มีผม
ฮะ โอ้
อย่างดีนะที่มีผมอ่ะ
แต่ผมอาจจะไม่มีคุณนะ
เฮ้ย
กินแล้วนะใครนะตักกินแล้วนะ
แล้วทำไมคุณต้องเดือดด้วยเนี่ยคุณเป็นอะไรวันนี้คุณทำไมต้องเดือดด้วย
รู้อร่อยอ่ะ
ฮะ
ไม่ไม่บางที
เป็นอะไรไปกินอะไรผิดมา
ไม่ใช่บางทีบางที
ร้อนลนอายเด็กมันบ้างดิ
อืม ไม่บางทีฟังบางบางคนมันแผลแผลมันมันมันขึ้นนี่นี่นี่ยังไม่ได้กินไวอาก้าเลยนะแม่งขึ้นแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ย โอ้โห
ไอ้ไม่ต้องรอพึ่งไวอาก้าเลยแม่งขึ้นแล้วตอนเนี้ย
นี่แค่วางกับระเบิดไว้
น่ะ
วิ
นะ
ถึงขั้นต้องแบบพาม
ห้ามเลย
วิตายแล้ว
นี่โอ้โหแม่งลามลามไปถึงปอทงปอทอะไรเขามาเกี่ยวอะไรด้วยวะเนี่ยอืม
เหรอเอ้ยจริงๆ Google มันก็
โถ่เอ
โอ้โห้
ยมันไม่ต้องไปช่างเทคนิคเทคนิคหรอกไอไอแอป MyAIS อ่ะมึงโหลด Play Store ก็ได้ป่ะ
อืม
Play Store มันก็โผล่มาแล้ว MyAIS อ่ะ
เอาเหรอ
จะไปปอททำเหี้ยอะไร
อ๋อเหรอ
เออจะไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางเน็ตทางเทคนิคเทคนิคทำหาเลยวะ
อ้าวแล้วอย่างนี้มันไม่มีอินเทอร์เน็ตเหรอต้องใช้อินเทอร์เน็ตไหม
อะไรนะเอามันก็ต้องมีเน็ตด้วยเออแล้วก็โหลดแอปเข้ามา
อ๋อ หรือว่าพื้นที่ที่ที่เขาอยู่มันไม่มีอินเทอร์เน็ตอ่ะ
อืม เออหรือเปล่าวะ
เออเออใช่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 
เฮ้ยดูดูทรงมีอันจะกินอยู่นะ
อุ้ยขับรถอะไรอ่ะ
เออมีทรงมีอันจะกินอยู่โถภาษาแค่เน็ตรายเดือนมันจะสักกี่บาท
ไม่ไม่ คุณอะขับรถอะไรคุณอะขับรถอะไร
อะไรนะ
คุณอะขับรถอะไร
อะไรโอ้ยผมผมโอ้ยแค่แค่แค่เบนซ์สปอร์ตธรรมดาไม่มีอะไร
แค่ อ๋อคลาสไหนคุณคลาสไหน
นะเอ้ยผมแค่
คุณคลาสไหน
E เฉย E สองห้าศูนย์เฉย
โอ้โห คุณ E สองห้าศูนย์เขาขับรถกระบะเขายังไม่โม้เลยโอ้โห
โน
คุณเห็นไหมไอเนี่ยประตูข้างหลังเขาเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการทั้งคงพระเครื่องโอ้โหเพียบ
อ้าว
นะ
สรุปเขาประกอบสัมมาอาชีพอะไรแน่วะเนี่ย
อุ้ยไม่
เปิดรับเช่าพระเครื่องเหรอ
บ้าเขาประมูลกรอบรูป
โอ้โห
อุ้ย
อืมหนูกรอบรูป
กรอบรูปเนี่ยไอ้กรอบ
ลูกพนันนะบอก
ไอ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 
รูป มันคือปูน
ไอไอรูปมันคือปูนพ่นไฟอะนะไอ
เออ
ไอมันคือปูนอะที่คล้ายๆมันคือแป้งอะ
อ๋อ
อ๋อมันคือปูนอะ
ไอ้แท่งอันนี้นะแท่ง
มันคือปูนใช้มันคือปูนใช้เออมันคือปูนฉายแสงอะนะ
บูชายันพญาดากอนนะนะ อ๋อ
อืม
ตายแล้วแล้วตกลงตกลงนี่คุณไปรู้ได้ยังไงเนี่ยฮะ
อืม อืม
คุณไปรู้ได้ไงเดี๋ยวเขาก็แจ้งจับคุณหรอกเอออย่าให้รู้นะ
อ้าวแจ้งจับเดี๋ยวแจ้งจับข้อหาอะไรอ่ะ ข้อหาอะไรวะ
เออ
ไหนผู้เสียหายอยู่ไหน
โอเคนะครับฝากกด
ใครผู้เสียหายวะ
คุณสุภัตราไง
ติดตามช่องลุงม๊อกป้าถอนกกอกให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
โอ้โหสุภัตรา สุภัตรา ในประเทศมีคนวะเนี่ยไม่แหกสมมติสุภัตราแม่งมีสักแสนคนกูไม่ตายเหรอเนี่ย
คลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อ๋อเหรอ
เออสุภัตรามีแสนคนกูไม่ตายเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวผมให้